โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในอยู่กับผมฟอกนั่นเองนะซึ่งในส่วนของวันนี้เรามากันใน map A Bizarre Day นั่นเองนะวู้ก็หลังจากที่โอ้โหหายหน้าหายตากับช่องนี้ใช่ กับ map นี้ไปค่อนข้างที่จะ นานมากนะครับนะผม ไม่ได้อัดนานมากนะนานนานจริงอัปเดตใหม่ๆนี่ผมไม่ได้อัดเลยนะเพราะว่ามันไม่มี stand อ่ะเอ้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง stone ฟรีปะแต่ผมไม่ได้สนใจเนาะแต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าผมว้าวมากๆหลังจากที่ Silver Chariot ได้ทำการเดินหา Requiem เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากรอมาหลายเดือนนะครับนะซึ่งในตอนนี้มันได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะซึ่งตัวต่อไปที่ผมอยากให้มันมาก็คือและรอนานมากกว่าไอเคียซาลอตอีกเนี่ยก็คือ ไอ้นี่ Ultimate Life Form นะครับนะแม่งเอ้ยไม่รู้จะมาชาติไหน แต่เดี๋ยวก็คงจะใกล้มาแล้วเนาะผมจะรีบลงคลิปนี้ให้เร็วที่สุดนะเดี๋ยวลงสัก 7 โมงเช้าแล้วกันนะโอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราคือในส่วนของวิธีการได้ Silver Chariot Requiem นะครับนะให้คุณทำการมี Silver Chariot แล้วก็ปัก Requiem เนี่ยให้เป็นตรงนี้เป็น True นะครับนะให้มันก็คือมี Requiem นะครับนะมีใช้ Requiem ไว้แล้วเราก็ทำการกด B เลยนะ โอเคแค่นี้แหละแค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับนะในส่วนของ Chariot Requiem นั่นเองนะซึ่งเป็นอะไรที่ผมบอกเลยนะว่าแม่งโคตรเจ๋งโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive อันแรกกันก่อนดีกว่านะครับนะ passive อันแรกจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบนี้จะโดนหลับเป็น เวลา2วินาทีโดยประมาณนะครับนะเท่าที่ผมไปอ่านมานะถ้าผมพูดผิดหรือว่าอะไรขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็จะทำให้หลับนั่นเองนะซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะก็มันหลับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเดี๋ยวก่อนจะไปดู passive อีก2 passive นะครับนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ก่อนนะเพราะว่า2 passive นั้นมันจะทำให้ผมรีวิวยากขึ้นนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ
Okay.
skill E กันก่อนดีกว่านะครับนะ skill E จะเป็นการใช้ Requiem ฟัน ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของการใช้ Requiem ฟันนั่นเองนะซึ่งเวลาเราฟันเนี่ยมันจะดูดศัตรูเข้ามาด้วยนะ หลับอีกแล้วโอเค เนี่ยสังเกตว่ามันจะดูดศัตรูเข้ามาด้วยนะครับนะเนี่ยมันจะดูดมาด้วยก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ skill E นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill R skill R จะเป็นการต่อยหมัดหนักออกไปข้างหน้านั่นเองนะซึ่งจะทำให้เหมือนอันนี้ผมเท่าที่ผมใช้ดูนะแล้วก็ลองอ่านดูนะครับน่าจะทำให้ stand ของศัตรูเหมือนจะต่อยด้วยนะ เนี่ยมือด้านะครับนะ เวลาเราต่อยศัตรูนะครับนะ stand จะทำงานต่อยนั่นเองนะทำการผมขอโทษละกันนะ คือแต่ผมแบบรู้สึกดีมากในที่สุดมันก็มาสักทีเนาะดีใจนิดนึง เนี่ยสังเกตว่ามันจะมือด้านนะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้กดนะ น้องผมไม่ได้กดนะ
Okay.
เพราะว่าอันนี้มันเป็น skill passive นั่นเองนะ passive ของ skill E เนาะไม่ใช่ passive ของไอเอ skill R นะครับนะไม่ใช่ของ passive ของ Silver Chariot Requiem นั่นเองนะ ก็ในส่วนของ skill T skill T จะเป็นการวิ่ง แล้วก็พุ่งชนอย่างนี้นั่นเองนะ damage ทั้งหมด 30 นะครับนะตอนหนึ่งรอบ แต่ว่าพุ่งชนไปประมาณ 4 รอบนั่นเองนะ ก็ประมาณ 120 นั่นเองนะครับนะโดยประมาณเอาเนาะ ก็ skill cooldown ค่อนข้างนานนะครับนั้นแล้วตัว Silver Chariot นั้นค่อนข้างที่จะเดิน ช้ามาก <laughs> อืดอาดเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill Y skill Y จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดีนะครับนะ คนที่อยู่ในวงเนี่ยมันจะโดนผลักออกไปนะ ออกนอกวงนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยสังเกตว่าเขาจะโดนผลักออกไปเนี่ย เขาไม่ได้เดินนะ อันนี้คือน้องผมไม่ได้เดินนะครับ แต่ว่าโดนผลักออกนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill F skill F ตอนนี้รู้สึกตอนแรกจะโดน buff เอ้ย ตอนแรกจะ ใช้ตอนไหนก็ได้นะครับนะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะโดน nerf ให้เลือดเหลือแค่ 30%เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราลดเลือดก่อน โอเค เลือดประมาณน้อยๆนะครับนะ ต่ำกว่า 30%นั่นเองนะ แต่อันนี้น่าจะเกิน 30%แล้วนะครับนะ ซึ่ง เวลาเรากด F เนี่ยจะทำให้เขาตัวดำเนาะ มันเหมือนจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเป็นตัวดำไปเลยนะครับนะ แล้วจะทำการตีคนบริเวณรอบข้างนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามายืนใกล้ๆกันนะครับนะอ้าวเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็น passive นะครับนะ มันจะทำให้ผมยุ่งยากขึ้นนั่นก็คือการสลับ มันไม่มั่นใจว่าเป็นสลับร่างหรือสลับ stand นะครับนะ โอเค แต่ว่าน่าจะเป็นการสลับ อ้าว ผมเดินไม่ได้ เอ้า ควบคุมไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill F กันดีกว่า <laughs> เฮ้ย passive มันทำให้ stand <laughs> ไปต่อยตายไปเลยอยู่ จบแล้วไง เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้วะ โอเค เดี๋ยวเรา skill F ก่อนเลย นี่ครับ จะทำให้เป็นร่างนี้เนี่ย สังเกตว่านี่จะเดินไม่ต่อยเลยนะ อ๋อ โอ้โห บอทมันก็โง่โง่ไอ้เหี้ย <laughs> เป็นบอทที่โง่โง่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นในส่วนของ skill F นั่นเองนะเนี่ย แล้วก็เลือดจะรีเต็มเลยนะ เดี๋ยวผม reset แป๊บหนึ่ง คือเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับในการรีวิวนั่นเองนะ ในส่วนของการกด G กด G ไม่มีเนาะ ในส่วนของการกด H ก็ไม่มีนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด C เดี๋ยวเราค่อยดู passive กันอีกทีนึง เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด C กด C จะเป็นการ พุ่งอย่างนี้นะครับนั่นในส่วนของการกด C นั่นเองนะ พุ่งประมาณนี้เนาะโอเคในส่วนของการกด C นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill X กันดีกว่านะครับนะ skill X จะเป็นการ heal ตัวเองนั่นเองนะครับนะซึ่ง ยิ่งเลือดเราเหลือน้อยเท่าไหร่เราจะยิ่ง heal แรงขึ้นเท่านั้นนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill X กันดีกว่านะครับนะ skill X จะเป็นการ heal เลือดเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่เราจะยิ่ง heal แรงเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ skill X นั่นเองนะซึ่งอันนี้ผมลืมบอกไปจริงๆนะครับนะขอโทษด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะตัดไปใส่ให้ตอนต้นๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด B กันดีกว่านะครับนะ B จะเป็นการ buff speed ให้ตัวเองเป็นเวลา10วินาทีนั่นเองนะเวลา10วินาทีเนาะ เราจะวิ่งไวขึ้นนะครับนะสังเกตได้ชัดอย่างชัดเจนเลยนะว่าเราวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะครับนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างดีนะเอาตรงๆเราก็วิ่งเร็วขึ้นนะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive กันดีกว่าเนาะ เนี่ยเวลาเนี่ยสังเกตได้ไหม สลับร่างนะครับนะอันนี้คือสลับร่างกันไปเลยนะเมื่อกี้นี่ผมเดินไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเดินนั่นแหละโอเคเนี่ยสังเกตว่าจะสลับร่างกันนะครับนะไม่น่าจะใช่สลับ stand นะแต่น่าจะสลับร่างกันนะครับนะแล้วก็เวลาถ้ามีใครมาอยู่ในวงเนี้ย ถ้ามีคนมาอยู่ในวงนี้นะครับนะจะทำการ stand จะต่อยตัวเองนั่นเองนะ ก็สังเกตได้ชัดเลยนะครับนะว่าต่อยตัวเองเนาะเมื่อกี้เนี่ยซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันก็ ค่อนข้างโกงนะขนาดไม่เปิด stand นะไม่ต้องเปิด stand เว้ยมันก็ต่อยตัวเองเว้ย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบจี้ซึดอันนี้คือฮิวนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill passive อันถัดไปผมไม่มั่นใจนะว่าใช้ยังไงแล้วอ่ะ คือตอนแรกมันจะเป็นตัวดำๆนะแต่ นี่ไงอันนี้วงเล็กแล้วนะครับนะอันนี้คือในส่วนของ passive อันนี้เวลาถ้ามีคนเข้ามาในวงเล็กๆอันนี้นะครับน่าจะทำการเปลี่ยนเป็นตัวดำๆนั่นเองนะ เรียบร้อยนิ่ง นิ่งแล้วไงสังเกตว่าเนี่ยต่อให้ไม่อยู่ในวงแล้วนะครับนะแต่ถ้าขอแค่โดนนะครับนะขอแค่โดนวงเนี้ยเข้าไปนะครับนะมึงก็จะตัวดำเกรียมเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะเรียบร้อยนิ่งเลย เรียบร้อยนะครับนะขอแค่อยู่ในวงนี้แค่แป๊บเดียวแค่มึงเดินผ่านอ่ะทุบก็จะดำเกรียมอย่างนี้เลยนะครับมันดำเป็นผีเลย ก็คือไม่สามารถใช้ stand ได้นะครับนะคือมึงทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะนอกจากเดินเนาะลองเดินลองวิ่งนี้ธรรมดาเปิด stand ได้ปะไม่ได้เนาะ ก็ไม่สามารถเปิด stand หรืออะไรได้เลยนะครับเดินได้อย่างเดียวนะครับนะซึ่งก็ เรียกได้ว่าขี้โกงชิบหายนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะขี้โกงมากนะครับนะใน PVP อาจจะไม่ใช่หวือหวาเพราะว่า passive มันต้องใช้2คนขึ้นไปนั่นเองนะ ถ้ามีแก๊งวอหรือวอแก๊งอะไรกันแบบ PVP เกิน2คนขึ้นไปจะทำให้ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับในส่วนของ Silver Chariot Requiem เนาะคือมันแก้ไม่ได้นะครับนะนอกจาก reset คือมันแก้ไม่ได้จริงๆนะแล้วมันจะไม่มีวันหายด้วยนะครับนะเท่าที่ผมลองมานะอันนี้คือลองมาสักพักหนึ่งแล้วนะมันจะดำเกรียมอยู่อย่างนี้นะครับนะแล้วทำอะไรไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ Chariot Requiem นั่นเองนะก็เป็น stand ที่เรียกได้ว่าก็โกงอ่ะ reset ก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาลอง PVP กันดีกว่ามา เฮ้ยลอง PVP ดิเอา The World Heaven มา PVP มาโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง PVP กันดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเรามาทำการ PVP The World Heaven กันดีกว่ามาดิคิดว่าจะเก่งแค่ไหนวะ มาเริ่มเลย คิดว่าจะสู้ Silver Chariot Requiem ได้เหรอคิดว่าเจ๋งเหรอ มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยวงกูหายไปไหนวะ มาวงหายบั๊กแล้วเมื่อกี้นี่เป็นบั๊กเล็กน้อยนะทำให้ผมแบบเวอเลยเอ้าทำไมอยู่ๆวงหายไปไหนวะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะ มาเริ่มเลย มาดิคิวจิเน่วะ โอ้โหเจ็บจี๊ด มาดิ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  อุ้ยโอ้สู้ยากว่ะ อุ้ยยาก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  โอ้โห ยากจัดยากจัด อะคือดูคนยาก มานะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ passive อันที่2ในการ PVP อันนี้ว่านะครับนะซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะชนะหรือเปล่าแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าผมนั้นโคตรเก่งและมั่นใจสุดๆไปเลยไงว่าจะต้องใช้อันนี้แหละชนะมาเริ่มเลยก็ผมมั่นใจว่าผมจะต้องชนะแน่ๆนะครับนะมานี่ เก็บข้าวเก็บข้าวเก็บข้าวกวนประสาทเหรอ นี่ไง บัฟสปีด พุ่งชนกูไปโคตรไกล คือถ้าโดนวงเนี้ยผมบอกเลยมึงตายอ่ะ ว้าว เงียบโรย ตอนนี้เราแค่ยืนนะครับนะ ไปเลี้ยว <laughs> เฮ้ยนิ่งแน่ๆไง อันนี้คือสู้ไม่ได้เลี้ยวนะสู้ไม่ได้เลี้ยวไงอันนิ่งแล้วไงหนีได้อย่างเดียวไง passive นี้ขี้โกงมากนะครับนะ ผมบอกเลย passive อันเนี้ยแม่งเวอร์อะยังแม่งขี้โกงอะ ต่อให้เจ้าของตายไปแต่ยังไง passive ก็ทำงานไง ก็คือ passive อันนี้ขี้โกงมากนะครับในส่วนของ Silver Chariot Requiem ก็ประมาณนี้ละกันนะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะไปและบ๊ายบุยก็ไปและบ๊ายบายนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกากๆช่องนี้ด้วยนะครับไปจริงๆแหละบาย